กลางถึงสีแก่ด้วยการมัดย้อมและการทำลวดลายบาติก ชุมชนทุ่งโฮ้งได้ตระหนักดีว่าเรามีความชำนาญในเรื่องของการย้อมอยู่แล้ว จึงกำเนิดแนวคิดในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจบนพื้นฐานของการใช้ความรู้ทางวัฒนธรรมในเรื่องการออกแบบแฟชั่น ด้วยการเพ้นท์ การมัดย้อม และบาติก โดยการนำเอาห้อมเปียกมาสร้างสรรค์ออกแบบให้ร่วมสมัย อีกทั้งยังต่อยอดไปเป็นเคหภัณฑ์ สิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันได้อีกด้วย
หมู่บ้านทุ่งโฮ้ง เป็นหมู่บ้านในเขตอำเภอเมือง ที่มีผลิตภัณฑ์พื้นบ้านขึ้นชื่อมาก ได้แก่ผ้าม่อฮ่อม ซึ่งถือกันว่าเป็นผ้าเนื้อดี ทนทาน และสวยงาม ตามคำบอกเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่ และจากการค้นคว้าในหนังสือประวัติศาสตร์ พบว่า อพยพมาจากเมืองพวน แขวงเมืองเชียงราย สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ประมาณปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบ ถึง สองพันสามร้อยแปดสิบ อาชีพหลักของชาวทุ่งโฮ้ง คือการทำผ้าม่อฮ่อมแท้ เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของบรรพบุรุษที่สืบทอดมาหลายชั่วอายุคน และเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดแพร่ จนได้รับการคัดเลือกเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวโอท็อปเชิงหัตถกรรม
ช่วงนี้ก็จะเจอ พี เอ็ม นิดนึงเนาะค่ะ ก็ ของเราถ้าพูดถึงจังหวัดแพร่สิ่งที่นึกถึงอันดับแรกๆก็คือผ้าม่อฮ่อมอ่าเคยได้ยินกันไหมคะทุกคนรู้จักไหม ผ้าม่อฮ่อมเป็นสีอะไรคะ
ส่วนมากนี่จะทำให้เขาเดินเข้ามาหาเองเลย แม่จะไม่มีหน้าร้านข้างนอกนะ เพราะว่าเราเราอยากให้เขารู้ว่าหม้อห้อมของเราไม่ไม่ได้หมกเม็ด อ่าเราทำธรรมชาติจริงๆ แล้วให้มาสัมผัสเอง เพราะราคาของเรามันค่อนข้างสูง ถ้าถ้าเราไปขายข้างนอกเขาก็จะบอกสูงจัง ตรงเนี้ยพันกว่าบาท แต่อีกร้านหนึ่งร้อยกว่าบาท ถ้าเป็นสีเคมีอะประมาณร้อยกว่าบาทถึงสองร้อยอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะให้เขามาเห็นว่าเออของเราเป็นอย่างนี้นะ อย่างหม้อย้อมของเราเนี่ย เราย้อมได้แค่เสื้อตัวเดียวนะต่อหนึ่งหม้อ แต่ถ้าเป็นสีเคมีอะย้อมได้ประมาณห้าสิบกว่าผืน อืมซึ่งมันจะต่าง
เอ่อสวัสดีครับคุณแม่ครับ
ครับสวัสดีครับ
ก็ ก็อยากจะสอบถามว่าปกติเนี่ยชุมชนเขาชุมชนที่นี้อะครับทุ่งโฮ้งเนี่ยครับเขาทำผ้ามัดย้อมครามหมดเลยหรือเปล่า
อ่ามันมีหลากหลายลูก บางบางที่ก็จะเป็นอ่า ที่ย้อมแบบโบราณแต่ใช้สีเคมี
ครับ
อ่าบางที่ก็จะเป็นผ้าที่ย้อมมาจากโรงงานแล้ว แล้วก็นำมาตัดเย็บ
ครับ
อ่าส่วนที่นี่อ่ะที่ทำแบบนี้คือเราสืบสานวัฒนธรรมไว้ไม่ให้ไม่ให้มันสูญหาย
ครับ
ก็คือทำแบบมะเก่าเลย คือทำจากสีธรรมชาติจากใบไม้เลย แล้วก็ทอเอง ย้อมเองทอเองทั้งหมด แต่การปลูกเราไปปลูกบนดอย ค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ
แล้วที่นี่มีคนเข้ามาศึกษาเยอะ
เยอะค่ะ
ไหมครับ
ส่วนมากก็จะเป็นตั้งแต่เด็กอนุบาลเลย
ครับ
ค่ะ
ก็คือตั้งแต่เด็กอนุบาลไปจนถึงเด็กประถมนักจนถึงนักศึกษาเลย
ใช่มัธยมใช่ค่ะ จนถึงนักศึกษาค่ะ
ครับก็ ตื่นเต้นก็ดีใจมากก็ที่ผมก็ย้อมด้วยตัวเองก็ภูมิใจเหมือนกันครับ
ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณทุกคนเลย
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมหาลัยด้วย
ขอบคุณค่ะ